สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มพามาชมรถเกี่ยวนะคะ พี่น้อง วันนี้เกี่ยวนาเจ๊ตุ่มเองนะคะ นาแปลงที่ข้าวล้ม นอนราบคาบอ่ะ เนี่ยข้าวล้มข้าวล้มทั้งแปลงเลยนะคะ แปลงเนี้ย รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ค่ะ นี่ข้าวล้มนอนเรียบแป้เลยนะ ล้มอย่างสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยไม่มีที่ยืนเลยล้มนอนราบทั้งแปลงเลย รถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ค่ะ แปลงนี้ทั้งแปลงเลยนะคะ นอนเรียบเลย
ในป่าผมอยากทำสายพันธุ์สายพันธุ์ผมมีเลยใส่ติดหัว ที่หัวนั่นนี่ มันใส่ไปก็ ยิงของเขานะ พันธุ์ไหนที่แก วัด ลูกดีใจอะไรอยู่ โอ้ยเอาออกจากในบ้านเห็นพอรอแกเลยเอาตัดออกมาเพื่อนเพื่อนนี้วะ แล้วเขามาจะดงกูมีเวลาผมเอาไปปลูกมาหรอ ไม่ลวกไม่ลวก เออ เออ โอ้ยมึงมีของกูไปจักไหนวะ
สองอุ่มด้วย
วันนึงไม่ได้เรื่องไง ตายไหล เรื่องตายมันเลย
เป็นดีเนาะ เป็นดีเป็นดีอยู่เขา ตัดเป็นโต
ตัดเกลียวก็ตัดไปตัดก็เรียกเนาะ มันหลายหลาย กว้างกว้าง แล้วมาอีกสักคำพูด เดี๋ยวต้องกันมา
เป็นดีเป็นดีใส่ใจ
เดี๋ยวมันจะมาใหม่ย้ายเลย ลงกันเลย ลง บางเดือนหน้าก่อนเอาตก
นี่คือพุทธยังไง
รอตะปุ๊บปุ๊บแล้วเจ้ามันนี่เดี๋ยว
เฮ้ยเราบอกกูบ้าง
นี่ นี่เด้ นี่เหลีย เขาว่าวิ่งนุ่นมาเถอะ พุทธ
เออ
เอาดินมาถมทางเห็นเป็นสวนเป็นโน่นเป็นอะไรครับปลูกผักเออทางบ้านปลูกไอ้หาลูกเขามาอยู่
เออทางบ้านทางเรือ ไอ้ที่สูงยังไงมันอยู่จากบ้านหัวหน้าที่ลาด
เออ แต่ที่สูงขึ้นกว่านี้
เออ
นี่จาก โอ้ยจากตามันถมมานี่ไหลอยู่ห่วงไปนี่
เป็นยังไง
โมเมนต์หน่อยเด่น
เออเดี๋ยวจะหยอกมาอยู่แบบเดี๋ยว
เออ
ก็มาอยู่ตรงกันนี่ตะโกนด้วยกันนี่
เออ ลุกไปตีสอง <laughs> วิ่งไปไหนนี่รถรถฝรั่งกันแล้วเราเนี่ยพวกเก่ง
เออเอา ที่ฉันด้วยนะ
ไปทางไหนจะไปทางไหนอีกวะ
มากวดสนามเห็นว่า
เออ
เปิดไฟกวดสนามเล่นนี่กวดเออ
เปิดเพลงบึ้มบึ้มอยู่
โอ้ย
นี่หลายเว้ยตีสองเงินไหมลูกยับนั่น
มันได้เวลาลุกกันลุก
นอนมารับได้ที่ไหน
บ่ให้ไปนอนบ่นอนบ่
นู่นบังเขาบังเขาลูกกำลังจะโผล่เพเอาแล้วที่นี่
เออ นี่ที่กินข้าวปั๊บแม่นเลยทีนี้
เออแม่นเลยกินข้าวเช้าแล้วนั่นโอ
เออเอ้ย้เอาละ
ย เขาอยู่ว่าผีบ้ากันตามเดินส่องไฟรถต้นไม้อยู่เฉยอยู่
โอ้ฟังแล้ว ทำไมล่ะออกมา
ออกมานี่เองเปิดเพลงเปิดไอ้ฟังได้อยู่ในบ้านมันทำไมบ่ได้
เออ ไปทำนั่นทำนี่แหละไปเที่อาหารให้หมูหน่อยนะหมูหน่อยนะ
อืม มันหนวกหูเขา ไปจอบอยู่นุ่นสองวัน บ่มาว่าหมายายนกแก้ว เมื่อเช้านี่ไปนั่งกินกาแฟต้องมองมันมาอยู่ใกล้ๆ <laughs> มันฉี่ใส่หัว เป๋ข่อยเห็นไหมว้าทางนี้วะอันน่ะวงก็นอนอยู่ก็มาขามมัน
ดีแล้วก็ดีนะครับ
เออ ปาด ที่จอบยิงมันก็น่าว่าเอาเป๋ไปผูกไว้ใต้นั่นมันบ่มาแต่กกตะแกนั่นข่อยนอนอยู่ วันนั้นไปเจอหกทุ่ม มันบ่มาเลย
อะไรดีเลย จาก
ช่วงกลางนี่ได้อยู่แต่ช่วงของ บ่ตาหวานบ่ไปไกลดอกมันรีบเบิด
ที่เรา
จงจงไว้ว่านึง
การรถ
อย่าไปที่ไหนบ่
ออกเลยบ่ออกเลยกระจายมันบาดกัน
เห็นเห็นแล้วยังที่ไหนนะจงไว้จักว่านึงที่บ่ต้องที่ไหนเลยมันสิอย่าไปบ่ที่เลย มันออกออกเป็นรีบๆได้นั่นคอยเคลียร์ไปเมื่อกี้นี่คอยเคลียร์ออกมารีบปั๊ดตั้งแต่นี้จนขุด แต่วานไปก็ดีเองก็หวังวานที่สุดเลยแต่ว่ามันเดี๋ยวไว้อย่างนี้แล้วมันบ่ผ่านบ่ต้องไปวานก็เยอะก็กูลงไว้ด้วยวาน จงไว้เลย มันที่เป็นผีเป็นไอ้ก็ช่างมันบ่ได้เขาดินใต้น่ะ อ้าว
พอเดียวไปดูหน่อยปุ๊บหน่อยปุ๊บ
เดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวเห็นแล้ว
เดี๋ยวปุ๊บเขาไปเลย ตอนนั้นตัวนี้ได้เลยที่ของ
แต่ยาแต่ยาเม็ดกระซัง โอ้ยบ่ได้เขาดอกปีนี่บ่ได้วัดมันเป็นรวมยาแล้วน้ำรวมยาบัดนี้
ดูดูดูเรา
เออหนาตึบเลยว่ะ ว่าฉันลงมาเทียบอยู่คนเดียวนะอุตส่าห์เทียบเราเรียกว่าให้มันเก็บวันนั้นก็ยังแทบบ่เร็ว นี่แต่ยานะ นี่ไปตกยาอยู่บนเทียบบ่ได้ที่รับคมป่าคมสงก็บ่แม่นแนวของเอง กระท้อนอยู่นั่นเลย วัดมันบางทีก็อยู่ได้
โอ้มันมาเป็นร่องเลย
มันก็ว่าโยนขึ้นรถ ที่อัพมันอยู่แต่ว่าไปหา ขึ้นมันนี่พอเห็นมาอยู่ไปถึงไหน มันก็รอกันได้ยังนะ รถขึ้นรถที่อัพไปหามันเห็นพวก